ก็ตอนนี้นะคะกำลังจะถึงนาเรานะคะ กำลังจะถึงที่นาแล้ว ตอนนี้ก็เห็นเสาชั้นสองแล้วนะคะ ไอ้วันที่เขาเทน่ะ น้องสาวป้าเพชซี่เขามาถ่ายนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะอ่าให้ดูนะคะ นู่นค่ะเสา นู่นค่ะเสาชั้นสองของเรานะคะ
Uh,
โอ้โห ขึ้นไปหมดละ
look like a shopping center.
ใช่ ลุงคริสบอกเหมือน supercenter เลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้ช่างอยู่หรือเปล่านะคะ ไม่รู้ช่างไปแล้วมั้ง มาแต่เช้าไปแล้วมั้งช่าง อ๋อยังอยู่มีรถอยู่ โอเค ช่างยังอยู่นะไอตอนเขาแกะก็มาไม่ทันอีกละ ตอนช่างแกะก็มาไม่ทันนะคะ โอเค นี่ช่างอยู่ โอเค
I go in front.
อ๋อ
Sorry.
คิดจะจอดตรงไหน อ่ะ จอด inside ไปเลยเออตรงนี้ดี กว่า
Uh, shut here.
โอเค
Okay.
นี่ค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะ ไม่เจอนานมากเลย <laughs> ไม่เจอกันนานจุงจุงบุยนะคะ มาทีไรไม่เคยเจอช่างเลยนะคะ ก็วันนี้ก็เจอแล้วนะคะ ตอนนี้เสาชั้นสองของเรานะคะ ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดเนาะ พอดีซื้อของมาฝากช่างด้วยอะเอ่อ วันนั้นโดนัทมาเขาก็ไม่อยู่กันค่ะ นี่ เงาะ อันนี้ของยาย นี่ค่ะ เอาเงาะแล้วก็เห็ด เห็ดขอฟางมาสั่ง ถุงละร้อยคุณไหนที่ตลาดปลา อ่ะเอาไปเจลไปเอาไหนเข้าหายทั้งพาฮิตูทั้งอันนี้มากจ้า แล้วก็อันนี้ก็อ่าใส่อ่ากุนเชียงเกิดหัว อันนี้กันนี่ค่ะแข่งกันกินเด้อ
จ้ะขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ ก็เห็น เห็นแม่ว่าจะบอ จะหยุดย่าวเลยอาทิตย์หนึ่งบ่จ้ะ
แม่นจ้ะเพราะว่าหาหลังคา
อ๋อทีนี้ช่างหลังคาจะมา
จ้ะ
ก็นี่นะคะ ช่างบอกว่าตอนนี้เสาชั้นสองเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เขาก็จะหยุดหนึ่งอาทิตย์เพื่อให้ปูนเขา reset นะคะ หลังจากนั้นช่างหลังคาจะตามมานะคะ นี่ค่ะเหล็กโครงหลังคาทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย โอ้นี่ก็พับกันไว้แบบนี้เลย นี่ค่ะ เหล็กสำหรับทำโครงโครงหลังคานะคะ โอ้แล้วจะได้วนกลับมาอีกไหมคะเนี่ย หรือว่าไปทางอื่นละ เออสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะได้มากันอีกว่าบัดนี้ หรือว่าแล้วแต่แล้วแต่เสีย
แล้วแต่เสียเพิ่นสิจัด
เสีย แล้วแล้วแต่เสียอ่าลุยวิตตองเลยนะเสีย แล้วบันไดน่ะจ้ะจะเฮ็ดยามใด
บันไดคงจะเป็นอ่ะพวกสร้างกระเบื้องครับ
อ๋อโปเกียวก็พวกเจ้าแม่นบอกอ๋อ
หรือบ่นั่นก็
อ๋อนี่ค่ะถามว่าช่างอ่าบันไดจะทำตอนไหนอ่ะอ่า ช่างนี้อ่าช่างนี้เขาบอกว่าต้องรอช่างกระเบื้องต่างหากนะคะ ก็โอ้โหตอนนี้เป็นร่มเป็นอะไรแล้วเนาะ เริ่มเป็นโครงเป็นร่างแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เหมือนจะครึ้ม <laughs> เหมือนดูเหมือนฝนจะตก
ตกเลยครับว่า
บอก
ตกแล้วว่าหั่น
เหรอตกเหรอเออในเมืองไม่ตกนะคะ นี่นะคะ ทีนี้ช่างช่างช่างปูนนี่ชุดนี้ก็จะ ก็จะไปที่อื่นแล้วนะคะ ก็จะมีช่างหลังคานะคะ จะตามมา ช่างหลังคาจะตามมา นู่นค่ะ เสาข้างบนเรา คือพอเสาเสาชั้นสองเสร็จนะคะ ช่างหลังคาเขาก็จะมา มานั่นต่อเลย ไอหลังสงกรานต์ที่หายไปไปใส่กันมาจ้ะ
หยุด
อ๋อ
หยุดยาว
อ๋อหยุดยาว นึกว่าพากันถูกหวยกันเลยหยุดยาวเลยออกไปเที่ยวเมืองนอกกันแน่เลยเนี่ย <laughs> ก็นี่นะคะ แบบพวกแบบพิมพ์อะไรนะคะ ของช่างเขาก็โอ้โหนะคะ นี่ค่ะ โอ้โหพอเขาเทแล้วนะคะ รู้สึกบ้านอลังการมากเลย อันนี้ชั้นสองอ่ะสร้างขึ้นไปย่างได้ย่างจ้ะ มันบ่ดันแล้วแม่นบ่จ้ะขึ้นไปได้แม่นบ่ อ๋อนะคะอ่าก็จะขึ้นไปชั้นสองนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีบันไดนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราต้องปีน เราต้องใช้ระบบปีนอ่ะบันไดลิงนะคะ ขึ้นไปตอนนี้ช่างเขาก็พักเที่ยงเนาะเขาก็รีแลกซ์กันอยู่ ค่ะ ตอนนี้นะคะป้าเพชรซี่ว่าจะขึ้นไปข้างบนนะคะ คือถามช่างเขาแล้วช่างเขาบอกว่าเทไปได้สองสองสามอาทิตย์แล้วนะคะ น่าจะเหยียบได้แล้วไม่น่าจะอ่าจะได้ไปดูว่าเวลาเรามองจากชั้นสองลงมานะวิวจะเป็นยังไงนะคะ อุ้ย ตรงนี้เขาก็เริ่มจะไถนากันแล้วนะคะ ดูมีวงมีวัว เห็นไหมตอนแรกอะต้นข้าวจะเต็มเลยนะคะ ต้นข้าวแบบจะเยอะมากแต่ตอนนี้ รู้สึกแบบจะโล่งไปหมดอันนี้ก็นาเห็นไหมเนี่ยค่ะก็บ้านคนนะคะเนี่ย เนี่ยตรงข้ามกันนะนาแค่อันเดียวเนี่ยค่ะนาคือคนอยู่ที่นี่เยอะมากนะคะ มันไม่ใช่แบบว่าเออ มีแต่เรานะคะ เพราะว่าตรงนี้แบบว่าคนทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยแค่นาผืนเดียวเนี่ยนะคะนาเนี่ยติดกันอย่างเงี้ย ก็บ้านคนสิ house people เนี่ยเนี่ย นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวจะขึ้นไปดูชั้นสองนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะขึ้นนะคะ แต่ลุงคิดไม่ขึ้นนะคะ ลุงคิดขึ้นไม่ได้นะคะ
โอ้แม่น พ่อแม่นผู้หญิงว่านี่แล้วมา
บ่ ว้าว
เป็นยังขาเนี่ย สองร้อยอีหลีบอก
อ่าขึ้นมาได้ละ อ่าตอนนี้ลุงคิดกำลังขึ้นมานะคะ โอ้โห นี่คิดขึ้นมาเลย yes ขึ้นได้ไหม โอเคนะคะ ลุงคิดก็ขึ้นมาแล้ว สรุป โอ้โห เก่งมากเลย นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ โอ้โหแบบ นี่ชั้นสองของเรานะคะ โอ้โห นี่ค่ะ มองไป มองไปตามแบบ เห็นไหมอันนี้จากชั้นบนนะคะ ขึ้นมา โอ้โห เสานี่ก็เหมือนเดิมนะคะ นี่นี่เขาก็จะทำเป็นหลังคาแล้ว อือฮะระเบียงนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นระเบียงเหมือนกัน ว้าว โอ้โห วิวสุดยอดเลย Cecily I I tell you now นะ you can see all house เห็นไหมคะ เห็นบ้านคนแบบว่า พอขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้นะ เห็นบ้านคนแบบว่า ง่ายมากเลยนะคะ นี่ นี่ก็บ้านคน คือยิ่งอยู่ข้างบนนี้นะคะ ยิ่งเห็น ส่วนบ้านทางนี้ก็กำลังจะนั่นนะคะกำลังเกลี่ย เกลี่ยดงเกลี่ยดินเอาอะไรมานะคะ นี่ค่ะ นี่ก็บ้านคน อันนี้นานะคะ แม่ก็หว่านข้าวไปแล้วนะคะ เมื่อวานเราไม่ได้มาอ่า มาถ่ายตอนที่เขามาหว่านนะคะ นี่ นานะคะ เนี่ย สองไร่นะคะนี่หนึ่งไปถึงนู่นนะคะ ตรงถึงอ่าโอเอซิสลุงคิดนะคะไอสระอะไรนะคะ ที่ลุงคิดจะเป็นโอเอซิสนะคะ
Nun.
เนิน
Oh.
It bedroom us when us come in us have area from this. It is toilet. <laughs> Big ไหมเนี่ย toilet ฮะ
Yes.
อืม นี่ for shower. ว้าว อันนี้ bedroom us จะอึดอัดไหมเนี่ยเซเซ
No,
อันนี้ก็ระเบียงฟูนะ
yeah, it's the Labiang from the
เออ from you อันนั้นออฟฟิศ
parking lot.
you นี่ living room อันนี้ living room เลยเนี่ย นี่เป็นครั้งแรกนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่เราสองคนได้ได้ขึ้นมาชั้นสองนะคะ ด้วยบันไดลิง ด้วยบันไดลิงจริง ๆ ค่ะ อันนี้ห้องน้ำนี้ก็ใหญ่นะ This is toilet is big นะ big more down ไหมอ๋อมัน same same size เอ้ย more big นะเนี่ย อันนี้ your toilet เนี่ย นี่แหละ นี่แหละ your toilet อันนี้ guest room living room โอ้โห นี่ห้องนี้ก็ใหญ่นะคะเนี่ย ใหญ่แต่ห้องนั้นจะใหญ่กว่า โอ้บรรยากาศข้างบนเนี่ยแบบว่า แบบมองเห็นทุกอย่างเลยค่ะ มองเห็นแบบ ทุกอย่าง อันนี้ห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ห้องน้ำ นี่ก็ห้องน้ำ ตอนนี้นะคะช่างก็เริ่ม ตอนนี้นะคะช่างก็เริ่มถอดไม้แบบไม้พิมพ์แล้วนะคะ เพราะว่า วันนี้ช่างต้องเคลียร์แล้วนะคะ เพราะว่าช่างชุดใหม่อีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ ช่างหลังคาจะมา ชุดนี้ก็คือเคลียร์ไม้แบบไปหมดแล้วนะกำลังเคลียร์วันนี้เลย ช่างจะไปแล้วนะคะ ชุดนี้ เขาจบหน้าที่ของเขาแล้วนะคะ ชุดใหม่จะมาเป็นชุดทำหลังคาก็จะมาแทนที่นั่นเอง นี้นะคะช่างเขาก็เริ่มเก็บของกันแล้วนะคะ เห็นไหมคะข้างล่างนะคะ เริ่มเก็บของเดี๋ยวก็จะมีรถมา มา มายกไปนะคะ เคลียร์แล้วนะคะ ชุดนี้ เราจะไปที่งาน หน้างานที่อื่นต่อ ก็จะชุดใหม่มา โอเค
Free show.
No ตอนนี้นะคะ หลังจากก่อนะคะ ตอนนี้ก็ทุบกัน <laughs> ก่อเสร็จแล้วก็มาทุบแล้วนะคะ ตอนนี้ รื้อแล้วค่ะ เป็นช่วงของการรื้อแล้ว จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ช่าง ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนาะเราก็ต้องขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย
Thank you for watching.